เอาเย้ สวยเอาเรื่องพวกไปนะผมมือนี้เขาจะมาจัดสูตรบักผีปอบนี่แหละครับ skin เคียวมาเนอะนะสูตรบางอย่างบ่รู้นะผมนะอู้แต่ว่าแบบ ผู้ให้โพดนะข่อยว่านะฮะแล้วมาบึงเพจข่อยก่อนนะเพจข่อยมี เจ็ดหมื่นแปดพันจดไว้กันสี่ร้อย เจ็ดสิบสามเพชรไว้เนี่ยเห็นเพชรหลายๆบ่ได้ด้วยดอกหมอเนี่ยยืมเงินดอกมาเติมนะสัว สวยเอาพ่อหมอหมอกดเลยครับว่า เปิดอีกสามสิบครั้งเพื่อรับ skin เคียวเพื่อเอาสามสิบเทือ คุ้มปะวะ หาข้างครับเนี่ยเนี่ยเฮ็ดจังไรพี่น้องก็ skin เอ่อกติกาสิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสี่ครับผมรับรางวัลโดยการหมุนหนึ่งครั้งหรือสิบครั้งมาแล้วเนี่ย สวยเอามันมีหนึ่งกับหาได้หรอเอาหมุนสิบครั้งแล้วหมุนหาเทือเออหาเทือสองเทือ หาเทือสองเทือกำหนดเวลาตลอดหมุนฟีเจอร์อย่างวุกระสร้างแล้วถ้ากดหมอไปสวยอ่านบ๊อบจบดอก พ่นแล้วโอ้โหมีเอฟเฟกต์หมอว่นแล้ว บ่มีเหรียญให้แลกบ่อันนี้ซุ่มล้วนๆเลยบ่ ซุ่มล้วนๆเลยนะหมอป้าซุ่มล้วนๆตัวเนี่ย แต่ว่า อันนี้การันตีเว้ยเขาว่าอีกยี่สิบห้าเออแต่ว่าอันนี้การันตียี่สิบห้าเทือได้เคี้ยวเลยหมอ ผมอาจจะเคี้ยวอะไรสุดผมไม่ได้ซีเรียสดอก สวยสุดไม่ได้กระสร้างสวย กดเทือนึงมันจะบอกเทือไหนวะ สวยเอากดหาแล้วสัน มีค่าซ้ำเก่าเว้ย สวยวิได้เพชรเก้าสิบเก้าครับกดอีกหมอ สวยหมอเป็นไหนโอ้โหไม่ก็กดอีกหมอ เอาเคียวน่ะได้แล้ววะอ๋อมันครบหัวแล้วอ่ะ เออยี่สิบห้าเถื่อคุณได้แน่นอนเคียวน่ะแมน แมนได้แน่นอนเคียวน่ะหมอ แมน มีบะขอแถวนี่เคียวน่ะโอ้ คนละเคียวสิแนวไหน ยี่สิบห้าเถื่อได้รถหมอเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้หมอเออเดี๋ยวให้พันเพชรเลยสิบเถื่อนะผมกดสิผมจะกดร้อยหนึ่งสิบเถื่อให้พันเพชรคันบ่ได้กะเข้าเลิกกันหมอ มึงอย่ามายุ่งกับกูอีกเทื่อต่อไป หนึ่งครั้งนะเพื่อนเทื่อสวยให้สิบเทื่อหมอสองหมอสองนับซอยกันสองแล้ว เออสวยเขาเลิกกันนะหมอมึงกันบ่ขันบ่บอกอ่ะสองแล้วเอาเทื่อที่สามหมอ เออเทื่อที่สาม แต่ว่าอันนั้นมันการันตีอยู่แล้วนะเทื่อที่สามเอาเทื่อที่สี่เนี่ย สวย สวยเทื่อที่ห้าหมอเทื่อที่ห้า บอกมึงบอกเทื่อที่หกเอาให้สิบเสียนะ บ่งอนะหมอพูดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมันป๊าดโอ้ได้เพชรขึ้นเหรอวะอะไรกันครับเนี่ย ให้หานะเอาเทื่อที่หาบอกหลงหลงเลยวิเออเทื่อที่หกอันอีนี่ออกดูดูนี่อีเพเวอีด่าแดงนี่ สวยไม่ยังกระดอกอะไรอย่างเลยเว้ย เทื่อที่หกแล้วนะเอา แพ็คเรดเคนพะนะ <laughs> เรดเครนเรดแพ็คเรดเคนได้แล้วหมอ รวบรวมเดี๋ยวรวบรวมกันหมอโอ้ผมสิบานซะเดมือนี่เอ้าเบิดเท่าไหร่วะ เอาเรียบร้อยได้แล้วนะเพชรผมมีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เพชรลบ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สี่สิบแปด เพชรเท่ากับเบิดเบิดพันสี่ว่ะเฮ้ยพันสี่นะหมอ พันสี่พันสี่ ลบแล้วลบแล้วบวกลบคูณหารแล้วพันสี่หมอ พันสี่ร้อยยี่สิบห้าได้ทั้งเคี้ยวได้ทั้งบักปอบนี่โอ้โห ที่ข่อยคู่เมื่อกี้พอสิบเทื่อออกเขา พันสี่หมออุ้ยพันสี่ได้ทั้งสองเลย แต่ละสุดมันเป็นจังไหนเดี๋ยวไอ้สิพาไปเบิ้งสุด สุดมันงามบ่ เอ้ยพันสี่ได้เด้อเว้ย เนี่ยสุดประมาณนี้ครับเบิ้งเอาเองครับเนี่ยผมเป็นแนวทางให้ มากมากไปเบิ้งเองแต่อีอีนี่ออกดูดู สวยห่านี่ สวยบักฮาเอียงเฮ้ตกตะลึงนี่เอียงเฮ้ ตื่นเจ้าของนะกูว่า ว่าแล้ววะ นั่นแหละผมได้ภาพของแท้จะมาคือกันวะ ตัดสินใจกันเอาเองได้บอกพ่วงไปครับประมาณนี้ครับผมนะพันสี่ไปหรอกตีเป็นเงินกับรวมๆไปประมาณเอ้า เท่าไหร่ เอาตีไปห้าร้อยเอาเนี่ย สามร้อยสี่ร้อยเออสี่ร้อยกว่าห้าร้อยสี่ร้อยกว่าบาท ประมาณนั้นเลยพี่น้อง เคี้ยวเคี้ยวไปเบิ่งเคี้ยวกันหมอ สวยพี่น้องนี่ได้เคี้ยวพี่น้องว้าวเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆก่อนเนี่ยให้รีวิวชูเบิงรีวิวชูเบิง โอ้โหมันเคี้ยวนี่ว่ะว่านี่มันเคี้ยวนี่ว่ะเคี้ยวจริงๆนะ ว้าเคี้ยวอีหลีว่ะเคี้ยวแถบ ตัวเคี้ยวซะเนี่ยแม่เคี้ยวอีหลีว่ะเคี้ยวแท้ๆล่ะสวยถือได้หมอเอาคือว่าถือ สวยว้าวเท่เกิน นี่ล่ะพี่น้องนะประมาณนี้ครับ เคี้ยวอีหลีว่ะเมียมึงไงวะ สวยถือล็อบบี้บ่ได้เอาถือล็อบบี้ไม่ได้เออ หาขวดถือหน้าล็อบบี้บ่ได้พี่น้อง มันยาวโพดเคี้ยวว่าสัตว์หาขวดโอ้เย่